และสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับผมบอกเลยว่าสว่างแบบคุ้มค่าราคาแบบสุดคุ้มนี่เลยครับกับเจ้า Ember ไฟหน้าโปรเจคเตอร์น้องใหม่มาแรงใหม่ล่าสุดจาก Aozoom ของเราครับกับความสว่างแบบแรงแบบคมแบบสับเพราะมาด้วยกำลังไฟต่ำที่ 50 วัตต์และไฟสูงอยู่ที่ 58 วัตต์นะครับจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับก็คือไฟต่ำครับที่เปิดทันทีสว่างทันควันเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับคือโปรเจคเตอร์ที่คุ้มค่าที่สุดใน rate ราคาณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะฮะชิปของเราครับ6บวก3แบ่งออกเป็นนะครับชิปไฟต่ำ6ตัวและไฟสูง3ตัวด้วยกันครับแยก reflector นะครับไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำมีระบบพัดลมระบายความร้อนกันน้ำกันฝุ่นได้อย่าง 100% หายห่วงไปเลยนะครับเรื่องนี้ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมายาวเหยียดนะครับราคาเพียงแค่ 7,900 บาทพร้อมติดตั้งนะครับเรามีการรับประกันแน่นอนครับจัดให้เลย3ปีเต็มๆนะครับด้วยราคานี้คุณภาพขนาดนี้มาไวหมดไวอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะครับมาติดตั้งกับเราได้เลยนะครับวันนี้มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยแล้วเพราะฉะนั้นมาจัดกันครับ Aozoom กับโปรเจคเตอร์ Ember ของเราครับ